เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ละวันและแต่ละปีที่ผ่านไปล้วนเต็มไปด้วยความทรงจำที่เราทุกคนได้สร้างร่วมกัน วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากสำหรับเรา เพราะเราจะมาร่วมกันแสดงความยินดีและส่งมอบความรักความเคารพ ให้กับผู้อำนวยการและคุณครูผู้ที่ได้อุทิศตนทำงานเพื่อการศึกษาและสร้างอนาคตให้กับเยาวชนของเราอย่างไม่หยุดยั้ง ผู้อำนวยการและคุณครูทั้ง 9 ท่านที่เราจะกล่าวถึงต่อไปนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ท่านได้สร้างผลงานที่เป็นที่ประจักษ์และมีส่วนร่วมในการพัฒนาวงการการศึกษาอย่างมีคุณค่า วันนี้เราจะมาร่วมย้อนความทรงจำและกล่าวคำขอบคุณต่อความตั้งใจและความรักในวิชาชีพที่ท่านได้ทุ่มเทมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา นายประโมกดุลนี เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนคำม่วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายประโมกดุลนีได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งด้วยความรับผิดชอบ เอาใจใส่ทุ่มเทเสียสละและมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี ทำประโยชน์ให้แก่สังคมได้ในอนาคต เป็นแบบอย่างที่ดีมีความรู้ความสามารถ และประพฤติตนตามกรอบแห่งจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยจิตวิญญาณของความเป็นผู้บริหารที่ดี การได้ทำงานเป็นผู้อำนวยการตลอดหลายปีที่ผ่านมา เป็นประสบการณ์ที่ทรงคุณค่าและมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับผม ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกัน ในขณะที่ผมก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตนี้ ผมขออวยพรให้ทุกท่านยังคงเจริญก้าวหน้าและเต็มไปด้วยความสำเร็จในอนาคต นายนิคมวิชัยโย เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสหัสขันธ์ศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ความภาคภูมิใจและความประทับใจในการรับราชการที่ผ่านมา พุทธศักราช 2565 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2564 ผมขอขอบคุณทีมงานและนักเรียนทุกคน ที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์โรงเรียนให้เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และความรักในการศึกษา การได้เห็นนักเรียนเติบโตและประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผม แม้ผมจะเกษียณจากตำแหน่งนี้ แต่ความผูกพันและความทรงจำที่ดีจะยังคงอยู่กับผมตลอดไป นายประสิทธิ์วิเศษดี เกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าคันโทวิทยาคาร วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ความภาคภูมิใจและความประทับใจในการรับราชการที่ผ่านมา ข้าพเจ้านายประสิทธิ์วิเศษดี มีความภาคภูมิใจที่ได้รับราชการครู เพราะเป็นผู้มีโอกาสและโชคดีมากที่ได้ถ่ายทอดความรู้วิชาแก่เด็กๆ ได้อบรมสั่งสอนคนให้มีความรู้มีคุณธรรมมีทักษะการใช้ชีวิตร่วมกับสังคม ดีใจและภาคภูมิใจที่ได้เห็นลูกศิษย์ที่ยังเรียนและเรียนจบไปแล้วได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น บางคนก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานที่ตนเองชอบ บางคนก็ประกอบอาชีพรับราชการ เห็นลูกศิษย์ประกอบอาชีพสุจริตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข คนเป็นครูก็ย่อมมีความภาคภูมิใจ นายทรงศักดิ์นาเมืองรัก เกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูโรงเรียนท่าคันโทวิทยาคาร วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ความภาคภูมิใจและความประทับใจในการรับราชการที่ผ่านมา จากการใช้ชีวิตรับราชการเป็นครู ได้มีโอกาสสั่งสอนลูกศิษย์ด้วยความตั้งใจเต็มใจมาโดยตลอด การจะสั่งสอนให้เด็กได้ดีได้เก่งนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรา เพราะครูเป็นต้นแบบที่ดีให้กับนักเรียน การตั้งใจสอนมีเมตตาเอื้ออาทรยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีอนาคตที่ดี ข้าพเจ้าเชื่อว่าการกระทำนี้จะเป็นการสร้างอานิสงส์ให้กับตนเองและครอบครัว รวมถึงนักเรียนให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านและเป็นคนดีของสังคมต่อไป นายสุริยนต์ชาธรรมา เกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2507 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูโรงเรียนท่าคันโทวิทยาคาร วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ความภาคภูมิใจและความประทับใจในการรับราชการที่ผ่านมา งานของครูนั้นถือได้ว่าเป็นงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริง เพราะเป็นการวางรากฐานความรู้ความดีความสามารถทุกๆด้านแก่ศิษย์ ครูคือกระจกสะท้อนคุณธรรมและเป็นศักดิ์ศรีของการเกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์ วิชาชีพครูนอกจากจะเป็นผู้บ่มเพาะบุคคลอื่นให้มีคุณธรรมแล้ว ย่อมเป็นวิชาชีพที่สามารถขัดเกลาตนเอง ให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมได้เป็นอย่างดี นางสมสมัยเทพพร เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2507 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูโรงเรียนสหัสขันธ์ศึกษา วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ความภาคภูมิใจและความประทับใจในการรับราชการที่ผ่านมา พุทธศักราช 2556 รางวัล 100,000 ครูดีจากคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมเพลงคุณธรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนหลายปีติดต่อกัน ความคาดหวังในการพัฒนาหน่วยงานและการศึกษา ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สิ่งที่จะทำหลังเกษียณ ดูแลสุขภาพท่องเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน และทำประโยชน์แก่สังคมสืบไป นางวรารัตน์นามโนริน เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูโรงเรียนสามชัย วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รางวัลและผลงานยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนจนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาค ในงานศิลปหัตถกรรมติดต่อกันหลายปี นายวรวิทย์ หานวาระ เกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2507 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูโรงเรียนสามชัย วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รางวัลและผลงานยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนจนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาค ในงานศิลปหัตถกรรมติดต่อกันหลายปี นางทิพาพรชนาสิทธิ์ เกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2507 เกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูโรงเรียนโนนศิลาพิทยาคม วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รางวัลและผลงานยกย่องเชิดชูเกียรติอาทิเช่น ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการจัดสวนถาดแบบชื้นระดับม.ต้นระดับภาค กิจกรรมการจัดสวนแก้วระดับม.ปลายระดับภาค ประจำปีพุทธศักราช 2566 และได้รับเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่ง ช้างเผือกชั้นที่ 5 เบญจมาภรณ์ เมื่อเวลาหมุนไปข้างหน้า สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือ ความทรงจำและความทรงคุณค่าที่ผู้อำนวยการและคุณครูเหล่านี้ได้สร้างไว้ในใจของเราทุกคน แม้ท่านจะได้เกษียณจากหน้าที่ แต่ความรักและความห่วงใยที่ท่านมีต่อเด็กๆและเพื่อนร่วมงานยังคงอยู่ตลอดไป ขอขอบคุณผู้อำนวยการและคุณครูทุกท่านจากใจจริง ท่านไม่เพียงแต่บริหารและสอนหนังสือ แต่ยังสอนชีวิตสร้างอนาคตและเติมเต็มความหวังให้กับหลายพันชีวิตที่ผ่านไป ท่านจะยังคงเป็นผู้อำนวยการและคุณครูที่ทุกคนรักและเคารพตลอดไป ขอให้การเดินทางใหม่ในชีวิตของท่าน เต็มไปด้วยความสุขความสงบและความสำเร็จทุกประการ ขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้มอบให้กับเรา